ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ อามูเล่ ออตีว่า สำคัญกับชาวนาขนาดไหนนะครับ อันนี้ซ่องเกษตรตามใจจะหามาดูนะครับท่านผู้ชม พามาดูว่า หลายท่านหลายคนนะครับ ซึ่งชื่นชอบชื่นชมกันมากนะครับออติว่าอามูเล่นะครับ ฉีดตอนเข้าท้องนะครับต้องออติว่านะครับ พอเข้าออกรวงตากเกสรหมดแล้วให้ใช้อามูเล่นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ มันจะ สำคัญกับชาวนาจริงหรือไม่นะครับจริงหรือไม่ อันนี้เกษตรตามใจจะให้มาดูกันนะครับว่า แล้วในแนวความคิด นะครับของเกษตรตามใจคิดอย่างไรนะครับ กับอามูเล่ออติว่านะครับ อันนี้ให้ดูกันนะครับให้พี่น้องเกษตรกร ดูให้โฟกัสไปที่ เมล็ดข้าวนะครับอย่าไปดูที่รวงนะครับอย่าดูที่รวง ถ้าดูที่รวงเนี่ย พี่น้องเกษตรกรก็อาจจะว่ารวงเล็กนะครับถ้าดูผิวเผินอย่างนี้อาจจะไม่เห็นรวงนะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกร อันนี้คือข้าวปทุมธานีหนึ่งนะครับข้าวปทุมธานีหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ชม มันเป็นพันธุ์ข้าว ที่ รวงอยู่ใต้ใบนะครับ คือข้าวไม่โชรวงนะครับคือข้าวไม่โชรวง พูดง่ายๆท่านผู้ชม แม้แต่ตอนออกก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมถ้าข้าวพันธุ์อื่นเนี่ยเอาที่เกษตรตามใจได้ปลูกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นข้าวสายพันธุ์อื่นเนี่ย ตอนเขาออกเนี่ยอย่างน้อยๆตอนที่เขากำลังออกที่เขากำลังตั้งที่ยังไม่มีน้ำนมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่เขากำลังขึ้นตั้งโดอยู่เนี่ยนะครับ เราจะมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ บางสายพันธุ์จะสูงกว่าใบธงนะครับจะสูงกว่าใบธง นะครับจะสูงกว่าใบนี้เลยนะครับ แต่ข้าวปทุมธานีหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ใบธงเลยนะครับแม้แต่รวงเขาตั้งอยู่ที่ยังไม่เป็นน้ำนมก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นข้าวปทุมธานีหนึ่ง มันจะเป็นข้าวที่ไม่โชรวง เป็นข้าวอยู่ที่ ใต้ใบนะครับ รวงเขาอยู่ใต้ใบ ทีนี้ที่ เกษตรตามใจให้มาดูวันนี้ให้โฟกัสไปที่ เมล็ดข้าวนะครับให้ดูที่เมล็ดข้าวหรือรวงข้าวนะครับ อันนี้ เกษตรตามใจไม่ได้ฉีดนะครับไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างนะครับไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่าง โมเล่โอตีว่าอาหารเสริมนะครับอาหารรองต่างๆนะครับต่างๆไม่เคยได้ฉีดสักแม้แต่หยดเดียวนะครับ แล้วให้ดูรวงเขานะครับท่านผู้ชม อันนี้คงชัดเจนละถ้ามันเป็นข้าวลีบนะครับถ้าข้าวลีบ เม็ดข้าวเขาจะสีเขียวนะครับ เม็ดข้าวเขาจะสีเขียว อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรดูเอานะครับว่ารวงข้าวออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยนะครับดูกันหลายที่นะครับ ลักษณะเขาออกมานะครับท่านผู้ชม นี่ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ถามว่า แล้วฉีดดีไหมดีนะครับไม่ใช่ผมว่าไม่ดี ถ้าเราทำออกมาดีมันดีนะครับมันดี นะครับถ้าเราทำได้มันก็ดี แต่เกษตรตามใจไม่ได้ฉีดนะครับ คือ 1ต้นทุนนะครับ 2แรงกายที่เราไปฉีดนะครับ แล้วตอนข้าวที่เป็นรวงแล้วเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราใช้คนฉีดนะครับไปเดินผ่านเนี้ย ข้าวล้มแล้วเขาจะไม่ตะงกนะครับตามรอยที่เราเดินนะครับตามรอยที่เราเดิน ท่านผู้ชม ตามรอยที่เราเดินเนี่ยที่เราเดินเหยียบเดินบุกไปเนี่ยนะครับเขาจะไม่ตะงกนะครับ ถ้าเราไปใช้โดรน เราต้องเพิ่มต้นทุนนะครับ ในเมื่อเราไม่มีโดรนนะครับเราต้องไปจ้างเขาฉีดนะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร อันนี้เอามาให้ดูกันว่า ไม่ได้ฉีดแล้วมันจะสำคัญมันสำคัญแล้วก็จำเป็นกับชาวนาจริงหรือไม่นะครับ มันสำคัญกับชาวนาจริงหรือไม่ ก็เอามาให้ดูให้เห็นกันนะครับ เพียงแต่เกษตรตามใจใส่ปุ๋ยหางดินนะครับ ใส่ปุ๋ยหางดินไปเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างแม้แต่อาหารรองอาหารเสริมเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ คือเกษตรตามใจเน้น หลักๆก็คือ เรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องปุ๋ยหางดิน ถ้าปุ๋ยหางดินพอแล้ว เกษตรตามใจ ไม่ได้ห่วงเรื่องอย่างอื่นนะครับไม่ได้ห่วงเรื่องอย่างอื่น อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับเอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับเอามาให้ดูกันเฉยๆว่า หลายคนที่ชื่นชมชื่นชอบกันเนี่ยนะครับ เห็นแล้วนะครับ เห็นที่กับเกษตรตามใจให้ดูแล้ว กับพี่น้องเกษตรกรไปฉีดเนี่ยนะครับ มันต่างกันไหมนะครับ มันต่างกัน ขนาดไหนกับที่เราไม่ได้ฉีดนะครับ